ดอก
อย่างสวย
งามสุดๆเลยครับ
กอแดงจ้า
เอาลิปสติก <laughs> นึกว่าสิบ่พอเนาะ
เอา พอได้สติ๊กแล้วจ้า
อีกสองจูมครับผม
ขาวจ้า
นี่แหละครับผม
ดอกใหญ่เพิ่นอ้าย
แม่นครับ
ใช่เพิ่นสิบ่มัก สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านตั้งแต่ที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พบกันวันที่10แล้วเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
10 มิถุนายน ปี67จ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับพาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ามื้อนี้ออกมาสายๆเนาะมื้อเช้าฝนตกหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
จ้าพิกัดมื้อนี้เฮาก็มาป่าลางเด้อค่ะของบ้านหนองเม็กค่ะตำบลห้วยขาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ออกมาสายๆมาหาแบบฝ่าวๆเนาะ
แม่นครับ
จะได้ฝ่าวกลับไป ส่งเฮ็ดที่ข้างออเดอร์จ้ะพี่น้อง เมื่อกี้ก็ข้างอยู่หลายเจ้าอยู่เด้อจ้ะทั้งพี่ๆทั้งคุณแม่คุณยายเนาะ เฮ็ดบ่ทันมีบ่พอส่งจ้ะพี่น้อง ก็ทยอยจะส่งให้เรื่อยๆเด้อจ้ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้ไปตามรุ่นตามส่งก็แม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้ะว่าสิได้สิหมานบ่เนาะจ้ะไปกันเลยจ้า
แม่นครับผม พอแล้วครับผมเห็ดผึ้งซาดครับผมเป็นดอกแรกแหกมันครับผมมื้อนี้
ดอกแรกแหกหมาน
ของการออกมาบ้านสายๆครับผม
พี่อีกได้พี่สองดอก
เพราะว่ามื้อเช้านี่ก็ฝนตกครับผม
สามดอกอยู่ตอนนี้อ่ะ
ใช่ล่ะ โอ้ เห็ดผึ้งซาดเริ่มออกมาอีกแล้วครับผม
โอ้ยละโงกก็จะตามมา
แม่นครับผม
มื้อนี้หาแบบฝ่าวๆเด้อพี่น้อง ออกมาสายๆก็จะกลับเร็วๆ <laughs> จ้า
ฝนก็ตกเนาะมื้อเช้านี่
เรียนจ้ะ
นี่ครับเห็ดผึ้งเหลืองครับผมแกงแสบแกงหวานคือกันครับผม
เห็ดเพิงเหลือง จ้าบ่ขมเด้อจ้านี่
แม่นครับรสชาติดีครับผม
จ้า
นี่ครับผึ้งข้าว
ผึ้งขาวขาขนจ้า
ขาขนครับผมกำลังขนใบตองกันนี่ครับ
ขาวขาขนจ้าอุ้ยงามอยู่เนาะไอ้เนาะ
แม่น
ดอกนึงจ้า
อุ้ยดอกนี้ที่มันงามครับผม
อีกดอกจ้าอุ้ยน่ารักจริงจ้ะ
<laughs> เอาเห็ดไข่บ่
เห็ดตะไคร้จ้า
เห็ดตะไคร้โพน โพนเห็ดตะไคร้นี่น้ำกันครับผม
เห็ดตะไคร้เห็ดแม่กิ๊ก
เห็ดไข่เห็ดแม่กิก
เห็ดแม่กิ๊ก ที่อีกดอกนึงไอ้
จีตำพลหอมๆครับผม
จ้ะทำเวลามันนี้มาหาฝาก
อู้ยกันงามๆเลยครับ
สวยๆจ้ะ จ้ะดอกน้อยๆเพิ่นก็มีเนาะ
แม่นครับ
งามแฮงอ้าย
มีตีรุ่นนี้งาม
จ้ะ
โอ้ยดอกนี้ก็งามครับผม
จะ
ตะไคร้ล้วนๆวันนี้โพนนี้
จุ่มงามๆเนาะ
เอา นี่ครับผม
เห็ดตะไคร้
ดอกกำลังพอดีเนาะนี่เนาะ
อุ้ยแม่นจ้ะ นี่ก็แม่นเด้อจ้ะ
ขาเพิ่นยังงอ
จ้ะ โอเค อ๋อโพนประจำ
คนประจำเนาะนี่เนาะ
โพนประจำ
เฮ้ยเห็ดไข่ดอกงามๆ
ได้บานเมื่อวานบ่ได้แวะเนาะอุ้ยซ้อนสาม
เนาะ
ซ้อนสามจะปกไว้เด้อค่ะเด้อ
นี่ครับผม
อนาคตได้เนี่ยจ้ะพี่น้อง
เอาคนเขาหัวหยองขางกันมา
ข้าวหัวหยอง ดอกงามอยู่ได้อายหันคือมีดอกเดียว
เอาตะไคร่ต่อครับผมโอ้
เพิ่งเข้าได้อาย
เพิ่งเขา
ใครจังไหน
เก็บเห็ดตะไคร่มาหันพี่น้องหลง
ว่างั้นเก็บเห็ดผึ่งเขาหัวหยอง
บ่เอ้าพอกิ๊กสับสนแห้งเลยได้มื้อนี้
ความจำสั้นแต่รักฉันยาวไหม
ว้าสุดยอด
<laughs> ปื๊ดพี่น้อง
ผึ้งสาดเด้อครับนี่ผม
งามแห้ง
ผึ้งสาดหรือผึ้งนาฮอครับผม
งามแห้งอุ้ย
อู้ นี่จะได้
แม่งกิน
ไม่กินคอเพิ่นบ่
แม่ง คิดขาแม่น
โอ
อุ้ยเลยหักสำนอเสียดายเด้
้ หักกระไดคือเก่า เอาครับผมเริ่มขึ้นมาแน่แล้วครับมีได้หลายชนิดแล้วครับผมเห็ด
จ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งงาม งามแห้ง
โอ้ย ผึ้งสาดออกมาอีกครับผมมีแต่ดอกงามๆตรงนี้ครับ
ปื๊ด ขา นี่อีกดอกตั้งตะมุตะมิเอา จ้ะพี่ไอ้
ใช่ละมันไม่คิดเกือบเหยียบดอกนี่
ไปแล้ว
นี่
ไป
กำลังตะมุตะมีอีกนี่
นี่บ่ห่วยบ่เห็นอีหลีแล้วไอ้ปัดปัดปัดขาเพิ่น
ปาด คือไหเนาะ
มันหายหน่อย
<laughs>
พี่เล่นเห็นดอกไงสิเด้
พี่บ่ โอ้ย มึงนี่ครับผม
จ้ะ
ขาเหลืองหอยๆเลยเนาะ
แม่นจ้ะ อีกจ้ะ พูดอีก
นี่ครับผม ตัว
อุ้ยคือเป็นจังซี่
จอมแหลม
<laughs>
<laughs>
ดอกนึงจ้ะ โอ้ยจะขู่อีกงามๆจ้ะ
ทองเหลืองหุยแล้วครับห่อเพิ่นออกก็เป็นแน่นะครับผม
จ้ะ
กออ่าวเนาะ
จ้ะ
กออ่าวหรือกอขาวครับผม
ทอกันเนาะมาหันเฮาเนาะ
แม่นครับ
แม่กิ๊กสับสนคือกัน ว่าแต่พอกิ๊กซ้ำกันจ้ะ
อ้าวล้างแหลม
สาวแหล่จ้าสาวแหล่บ้านนาคือสวยคืองามแท้จ้ะ
แม่นครับผมงามแฮงครับผม
สาวแหล่แต่ขาขาวขาวหน่อยเนาะ
แม่นครับผมล้างแหล่บุงเด้อครับล้างแหล่ปลาย่างเนาะ
เอ้ ย จ้ะ พอคิดว่าเห็นอีกจ้ะ มา
ตัวนี้อะไรบ่
ได้เยอะ อีกจ้ะ บางบ่หยา
<laughs>
<laughs> หยาอยากเข้ากล่อง ก็แดงจ้า แกงหวานจ้า เอ็กโกเลยเนี่ย
เฮ็ดกอบ่
แม่นจ้ะ
ของห่มเพิ่นเนาะอยู่นี่เนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าทางดอกบ่หนาปานใดฝนตกดูบ่จักครับพี่น้อง
อ๋อมันเป็นน้ำหอม
เป็นน้ำห่มเนาะ
จ้ะ
โอ้ย
เห็นจักดอก
สามแล้ว
เห็นอยู่เถิงตอนนี้คือกัน
พี่ดิ
เสียงรถเขาเจ้ามาจอดตื่นเต้นพี่น้อง อู้งามแฮงจ้ะ จ้ะ เอ้า
ขาคือปาดตัดไว้
ขาคือเป็นจั่งซี้
ขามันกรอบ
แม่ง บ่แม่นนะแม่งกิน แม่งยังบ่กินพี่บอก กัดขาไว้เพียงๆเลยพี่น้อง นี่
ดอก
แดงสวย
งามสุดๆเลยครับ เห็ดกอ
จ้ะ
มาดอกใหญ่แท้โอ้ยไม้ทับเพิ่น
อุ้ย
พูดอ่ะ ดอกใหญ่เลย
พอดีไรแม่สั่งว่าให้ไป้
อุ้ยขาอุ
งามอยู่นี่ล่ะอ้ายแกงไหนนี่
ย งามงามงาม
ขาวจนพูนอยู่
อุ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องบ้าน
โอ้ยไม้เลยแบบนี้
พูน
บ่เคยเห็น
ดอกใหญ่พี่
ผมนี่บ่เคยเก็บ
พูนครับ
นี่อยู่ในโรงพี่อ้าย
ไปดงพูนครับผมเป็นแดงๆเลยครับ
นั่งเดินเลย
โอ้ยเป็นจุ่มกันเลยมึงเนี่ยครับเห็ดกอใหญ่กอหลวงครับผม
เมื่อวาน หมู่เฮาบ่ได้เข้านี่เนาะ
แม่นครับเมื่อวานไปผู้จอง
ขึ้นภูเมื่อวานขึ้นภูขึ้นเขา อ้าวคนข้างหลังรอจนเฒ่าคือยายมาอีกแล้ว <laughs> แต่ก็ยังท้องก็ขาวอยู่จ้า
งามเนาะ
กลับมาหาอยู่เนาะกลับมาหาอยู่จ้า ตัวนี้แล้วแต่ใบอ้ายบ่เอา นี่ก็คือกัน แล้วแต่ใบ
เอาเพิ่นไปเชื่อนะ
อีกจ้ะต่อกันประมาณใน6
มึงเนี่ยครับ
6นี่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับนี่แต่ดอกใหญ่ๆ ทองนี่ขาวๆอยู่นะครับผม บานครับผม มาเจอเห็ดบาน
นี่จังได้เต็มตาเร็วอ้ายก็เวลาเขาฝ่าพูดอีกดอก ถ้ามันมาพอจุ่มเพิ่นเนาะที่มันสิงามเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
ไม่บังบ่อ้าย
เพิ่นเข้ามาในหกแห่งเนาะบ่เห็นเนาะ
บ่เคยเก็บน้ำในห่มนี่
เนาะ
บ่คิดว่าจังสิมี เพิ่นยักหมองสิ
พุ่นครับเป็นแดงอยู่ครับซ้อนกันอยู่
สุ่มกันเลยเนาะ พุ่นออกดอกงาม
ไม่
เครือหัด
คันดึงขึ้นมานี่ขาดเครื่องได้เด้
ขาดเครื่องเพราะเพิ่นหัดไว้แล้วเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ โอ้
เอ้า <laughs> อยู่ใต้ใบตองขาประตำเนาะ
แม่นจ้ะ ตัวนี้เป็นจังได มันอันนั้น มีอันนั้นหัด หากไม้หัดอ้าย เอ้ย ฝนก็แห้งแน่เนาะ เห็ดก็เลย อยากนิ่มๆพี่น้องถือฝนฝนห่ำอยู่เบิดคืนพี่น้อง ฝนดีคักจ้ะช่วงนี้ กลางเว้นก็ตกกลางคืนก็ตกจ้ะ
<laughs>
เมื่อกี้ว่าดอกนึงก็ยังมีสองเลยอุ้ยสามผลน่ะซ้อนกัน
แต่เอาบ่ได้ดอกตัวสาม
อันสามก็สิเอาบ่ได้เนาะ
เอ้า
นั่นนะ
คือว่างไว้ซั่น
วางก่อนตัว เราเอาอันสอง อันนี้เป็นเชื้อจ้ะพี่น้อง มันอยู่ในหลุมเนาะมันเกิดบ่ได้ โอ้ กอมนจ้ะ ว่านเฮาเก็บอยู่เทิงหลังภูเฮ็ด แดงหนาเป็นหมู่บักใหญ่เนาะอ้ายเนาะ
แม่น โอ้
เอามาพอทานล่ะพี่น้อง
ย เป็นคนเอาถ่านเนาะเนาะ
พอกิ๊กสิเอาทาน
นี่ครับผม ปาด
คื อใหญ่เถอะ
ถ่านใหญ่ครับผม
ใหญ่แต่เพิ่นยังงมอยู่เนาะ
แม่นครับ
เวลาเร่งด่วนต้องเอาไว้ก่อนเนาะ <laughs> ใหญ่แฮงพี่ ไอ้ตุมุบติมีอยู่พี่
เอากระตาเอาไปเห็นนั่นเลยค่ะ
จ้าจ้าจ้า ต่อกันเลยอาทิตย์ออมพวกใหม่เลย
โอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆตัวหมูตีหมูเอ้า
เอาทางนี้บ่เอา จ้าเอ๋แม่กิ๊กเอาทางนี้จ้ะ
<laughs> ท้องขาวดีแฮงครับผม
จ้ะ
โอ้ย
ทางดำแต่ว่าท้องขามันบ่
แม่นครับลงที่หลักครับ
นั่น
โอ้ครับผม
เอ้ยจูนพูนเนาะ
แม่นครับ
ไปล่ะนี่นี่นี่
ไม่กี่เกือบเหยียบมันบอดนะ
แม่นจ้ะ เกือบจ้ะเกือบ
เพราะนี่หนึ่งแสบเด้อครับผม
ซื่อๆบ่เป็นหยังดอกอ้ายเนาะ
สุยสุย
คัน
ให้อภัยอยู่
แต่ว่าขาหัก
<laughs>
<laughs> เยี่ยมแล้ว จุ่มสามตัวนี้ แม่นบ่ในมือนี่แม่นตัวละอ้าย
แม่น ดอกกำลังพอดีเนาะนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับเพชรทาน
ปื้อหมูใหญ่แฮะ นี่ดอกนี่สวยเพิ่นที่ละอาย
นี่ครับผมโอ้ตอนสอง
สอนสองสอนสอง
โอ้งามแห่งเลยครับ บ่มีแมงเลย สามเนาะอยู่นี่เนาะ
แม่นจ้ะ
พูดนะ
จุ่มสาม อีกดอกจ้ะ หายากตัดเลยจ้ะ
ตัว
นี่พี่น้องตุปุติปิพี่แม่นเบิดจ้ะ
ตัวปุติปิเลยบ่
ตุปุติปิ อีหลีตัวละอายพุ่นน่ะ
เอ้ย
ขาใหญ่ๆอวบๆดอกก็ใหญ่ๆอวบๆบ่จ้ะเกลี้ยงดี
บ่มีแมงจอเลยเนาะ สมบูรณ์แห่งครับผม แต่เก่าเพิ่นสิมีแมงมีหยังกัดเป็นดำๆ
โอ้ยคันออกหลายเพิ่นสิบ่ค่อยมีแม่ตัว
แม่นบ่แต่นี่เปื้อนดินแน่เนาะเพิ่นนี่
แม่น กำลังหมุนขึ้นมาจากดินพี่น้องฝนก็ตกแน่บัดนี้ โอ้ยนี่ก็แม่น อันขี้ดินตูนๆใบตองตูนๆขึ้นมา แม่นเลย จ้ะ
ดอกกำลังขึ้นมา
ถือพวกกิ๊กที่ระวังหันนะ
ทุยไปหน่อยหนึ่งครับผม
แม่นถือตะกล่อง นั่งทายทางนั้นทางนี้ บหลีก <laughs>
แต่บ่ท่านบานแบบ
ทานใหญ่
ทานใหญ่เด้อครับ
เขาเอิ่นว่าพวกเป็นสาวเดี๋ยวนี้ <laughs> เป็นผู้ใหญ่
ครับผม กำลังมาสิ
ผู้อุดมเป็นพญา ยังดอก ย่านใหม่ลบไปติด
จุ่มซีพี่น้อง
ตะออนเฮ็ดทานพี่น้อง ตั้งสิกระโดกกระเดือแท้ เอ้ยเมื่อวานมันหามาตะปูน้อยหนึ่งเนาะ
แม่น
บ่ได้เอาลายจากเพิ่นนัก มื้อนี้บ่ไกลบ้านเต็มที่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
จ้าอุ้ย อีกจ้ะ แต่ละจุ่มเนาะ
แต่ละจุ่มสุดยอดเลยครับ
แต่ละดอกพี่น้องอิหยังจังไปงามแท้
บ่มีแนวแต่ตองเลยแม่งแต่ตองเลยครับผม
อุ้ยทองก็งาม
หนึ่งแซ่บๆครับเผ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือน้ำจิ้มแล้วแต่ผู้มักนะครับเผ็ดกินกับเลย
จ้ะต่อไปอีกอ่ะ คิดว่าแมน
นี่แหละ
นี่เดี๋ยวนี่ไปตอง
บ่ครบเลยบ่ เอ้ยแม่นอะโดดที่เลยนั่นพูดอ่ะ
เอ้ย ความดอกไงคุณนะ จ้ะ เอ้ย เอา
ลิปสติก
พอลิปสติกละจ้า
นึกว่าสิบ่พอเนาะมื้อนี้
อยู่ป่าลาง
สองหลอด
ป่าลางเด้อจ้ะพี่น้องเมื่อวานขึ้นเลาะหาทั้งผู้จนว่าบ่พอเนาะ
แม่นครับ
สีแดงบ่พอเลยจ้ะพอแต่สีอื่น โอ้ยคิกสิ
คือเขาเขาหยอง
จ้ะ เอ้าบ่ได้ตัดขาเลยไอ้เอ้ยเอ้า
หักเอาเลยเนาะ
มีซ้อนสามตัวนี้ นึกว่าสองมีสามดอกจ้ะ
เพิ่งขาลาย
เลี้ยงขาลายสวยๆจ้า
เห็นดอกนึงเนาะ
จ้ะ เอาเห็ดแดงนะจ้ะ
แดงนาก็ออกอยู่ครับผม แต่ว่าก็ออกบ่หลายเนาะ
จ้ะ
มาหันเพิ่นออกหลาย
ช่วงวันหนึ่งหันเนาะ
แม่นครับ มาเก็บได้ตาหนึ่งห่มเดียวเนาะเมื่อกี้เนาะ
แม่นจ้ะตอนนี้เป็นเชื้ออะไร ผุจ้ะดอกนี้เอาได้อยู่จ้ะ เอาบ่ได้ตัดขาเลยอ่ะ
เห็ดแดงนาดอก
จ้ะ ลิปสติกอีกรอบแล้วจ้ะอันนี้สีส้มเนาะ
แม่นครับผม
ขาลายจ้า
บ่ไข่เพิ่น
จ้า
อุ้ยไข่เหลือง
ไข่เดียวกันนั่นแหละพี่
น่ะ
ไข่สีเดียวกันนั่นนะจ้ะ
อ๋อ
งามเนาะไข่เนาะอุ้ยยังอีกจ้า
ยังอีกตัวนี้ครับผม
เคลียร์ๆเข้ามาเห็นอีกเนาะ
แม่นครับ
มีสามอยู่นึกว่ามีไข่เดียว มีอีกบ่
<laughs> หมดเลยละ
เบิดแล้วเนาะอันนี้
แม่นครับ
ขาวจ้า
ดอกเดียวกันต้นอีกเนาะ
จ้าบอกบ่มีโมมีพวกเลย
หมูเหลืองหมูเพิ่นหมูหันนะครับผมเทิงไข่เทิงจูม แต่ว่ากับห้างเนาะไม่คิก
ห้างดีจ้ะ ก็ยังดี
แต่ก็พอได้เล่มอยู่เนาะ
ที่ได้จิ้ม
แม่นครับ
โอ้ เพิ่นเฝ้าอยู่อ้าย
หอยเดือบ่
แม่นจ้ะโอ้ยนี่ก็แพ็คคู่กันจ้ะเนี่ยอ้าย
<laughs>
นี่ก็แพ็คคู่
นี่ครับ เห็ดผึ้งขานกยูงครับผม งามแห้งครับ เกิดใหม่อีกแล้วครับ
เนาะห้องนี้เข้ามาได้ประจำเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
นี่อ้าย
เพิ่นก็เริ่มต้นไม้เห็ดออกมาใหม่ๆแต่ว่าหั้งบ่ทันหลายเด้อครับ มาสังเกตเบิ่งเนาะเมื่อกี้
แม่นจ้ะ
นี่ครับผม ก็มี
นี่
เห็ดแต่ละอย่างเห็ดละโงกก็ออกมาใหม่แต่ก็บ่หลายคือกันครับผม
ผึ่งเขาก็ออกไหมเนาะเขาขาขนผึ่งหัวหยอง
แม่นครับ แต่ละอย่างออกใหม่อยู่
ได้แล้วก็จัง
แต่ก็อย่างละเล็กละน้อยครับ
โอ้ รสชาติหวานเด้อจ้ะนี่ อันนี้หมูอู้ยบักใหญ่หนึ่งอ้ายขึ้นล่าเบิดเลยถ้าเสียดาย
แม่นครับผม อ้าวเพิ่นเป็นเชื้อ จะเป็นเห็ดผึ้งเข้าบ้านเด้อครับผม
เขายังงามๆคือเก่าเนาะอันนี้
ผึ้งขาว
สวยจ้ะ
นี่แหละครับผม
อาด ดอกใหญ่เพิ่นอ้าย
แม่นครับ เห็ดผึ้งขานกยูงครับผมดอกใหญ่เพิ่นก็เป็นแนวนี้ครับผม ใต้ท้องก็งามคือเก่าครับผม
เหลืองๆจ้ะไอ้ทอง
ใส่ไม่กิก
ขาเพิ่นยาว
น่า งามเด้อครับใต้ท้องงามๆครับผม
จ้ะ
เอาผึ้ง
อาดพี่น้อง
กำผึ้งเขากำ
เห็นดอกเดียวเนาะ
ครับผม แม่น
แต่ว่างามเลยจ้ะ
แม่นครับ
ดอกนี้ไม่กิ๊กโป๊กไว้แต่มื้อนั้น เปิดออกขาวคอลอนเลยเนาะเพิ่งดำเลยจ้ะเนี่ย
งามแฮง <laughs> เพิ่นบ่ถึกแสง นี่เมื่อกี้ เป็นเห็ด
เห็ด ฟักทอง
ฟักทองมันปูอีกแล้วครับโอ้ย
หมายเดิม
งามแฮงเด้อครับ
โอ้ไม่กิ๊กได้รับบาดเจ็บ
เป็นหยัง เคี้ยเคียงบ่
น้ำเกาะน้ำเขียง
ไกลหัวใจ
แม่นจ้ะ ไกลหัวใจอยู่มือพุ่นเนาะ
<laughs> เดี๋ยวพอกิ๊กสิใส่ยาให้ดอก
ขอบคุณค่ะ
หลายกว่าเก่าเนาะแม่กิ๊กเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับ อู้แซ่บด้วยครับเพิ่น
คุณแม่ก็สิว่า บอกบ่ฟังแม่กิ๊กแม่บอกว่าให้ใส่ถุงมือ <laughs>
<laughs>
ลูกใส่บ่ถนัดเด้อค่ะ
นะครับ บ่ค่อยได้ใส่เนาะ
จ้ะ
อันนี้นี่ข้างๆรองเท้าบูทถอยๆนะเมื่อกี้จังหน่อยเมื่อกี้ขยับตัวเออจ้าจ้าจ้า
ไว้บ่ จ้ะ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  จ้ะ
นี่ครับผมโอ้ย
หมู่บักใหญ่เลยเด้อจ้ะพี่น้องแต่ว่า เพิ่นก็บ่ได้ดอกใหญ่แห้งเพราะสิได้ อันนี้แผ่นกล่องได้เนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผมเก็บไป
ก็หกพื้นที่ก็หกนำนะคะก็เลย เปิดไปนำเก็บไปนำนี่แหละจ้ะพี่น้อง
สีสันสวยงามครับเหลืองอยู่
จ้ะ
นะครับ เป็นเงาด้วยเนาะ
แม่นจ้ะ
มีดอก อุ้ย ดอกใหญ่
เห็ดธรรมชาติ เกิดในป่าในดงนี่แหละเนาะจ้ะเนาะ
นี่
อุ๊ เอ้ย
ปลาเลี้ยงสามเลยครับ
แห้ง คือแห้งก็บ่ได้ได้บ้าง ไม่ค้ำเพิ่นก็ค้ำไว้อยู่นี่
เปิดเอาน้ำพริกจ้า
จ้ะ เอา ขอโทษ
<laughs> เอาทางสันเลยวะ
ขอโทษค่ะ
คมแม้กระทั่งทางสัน มีดแม่กิ๊กพาลุย โอ้ย ดอกงามไหมครับ
งามแฮงค่ะ อวบๆ จ้ะ
ผลทั้งไต เอ้ย งามงามครับผม เก็บขึ้นมาเลยก็ได้
ขายาวแฮง
ขายาวดีเนาะ
พูดอยู่ในไหน เก็บเลย หมุนเอาเนาะ
แม่นครับ
หกจ้ะ หกจ้ะ
พี่ไม่คิด
บางแขนไปละ จ้ะ
เออ เป็นเหลืองๆ เลยครับ
เป็นเหลืองๆ เลยค่ะ
คุณครับผม เปิดออกมามีอีกเบิด
กำลัง
พุ่นอ่ะ
อุ้ย
โอ้ย
สะออน นี่ครับ สะออน
สีเหลืองทองเด้อครับพี่ หลายอยู่ครับพี่
แซ่บแซ่บเห็ดอันนี้
แม่นครับผมนี่
ดอกฟักทอง
เก็บไปอีกบัดนี้ โอ้ย ดอกงาม
ๆ สตาร์ท
ผัดแซ่บเด้อครับ
ผัดกะแซ่บ แกงกะแซ่บ แม่กิ๊ก แม่นครับ มากินเลยค่ะ เห็ดอันนี้
แต่ลูกชายยังมักเนาะเห็ด
แม่นจ้ะ ลูกชายเพิ่นสิบ่มักเหรียญๆ เนาะ ลูกชายสิบ่มักเห็ดเผิ้งค่ะพี่น้อง เพิ่นสิมักแบบนี้ กับเห็ดบด เห็ดดิน คือจั่งซั้น
แม่นครับ อันนี้นะมัน
พี่น้องเอฟซีถามว่าเห็ดอิหยังแซ่บที่สุด
<laughs>
เมื่อกี้ก็ว่าเห็ดหยังแซ่บหรือบ่แซ่บเนี่ย ขึ้นอยู่กับคนมักเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
คนมักกินเห็ดหยังก็ว่าเห็ดอันนั้นแซ่บแล้วจ้ะพี่น้อง
แต่ว่าก็
แต่สุดยอดที่หนึ่งก็ว่าแม่นเห็ดเผิ้งเขาแล้วเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม ก็มาเห็ดละโงก เห็ด
เผิ้งเขามาที่หนึ่งเลย
แดง ก็แซ่บบ่ซุเห็ดอยู่ครับผม แต่ก็แล้วแต่ผู้มักคือว่าล่ะครับผม
ผึ้งแดงขาลาย
ครับผม
ผู้มักตับเต่าก็ว่าตับเต่าแซ่บ ผู้บ่มักตับเต่าก็ว่าตับเต่าบ่แซ่บหลายนะ
แม่นครับ
เฮ้ย สามสี่เลยอ้าย โอ้ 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 มันมีไม้อ้าย เอาขึ้นสี่บ่ได้
เห็นบ่
แม่น นี่ไม้รัด นั่น ว่าจะเอาขึ้นทั้งสี่ เอาขึ้นบ่ได้ โอ้ อันนั้นปาดไว้
หากไม้หักเพิ่นเนาะ
หากไม้ หากหญ้า
เมื่อกี้ก็ตัวนี้ออกให้แน่
ตัวไหน
นี่ จ้า
บังไกรนะแถว อู้ ออกหลายกว่าเก่าหน่อยเนาะ
มีสีมา
นี่ปะ
จ้า
อัน เขาบ่ได้มาเก็บมือหนึ่งออกหลายกว่าเก่าหน่อยนะ
แม่นครับ
เมื่อวานเขาขึ้นเทิงภูจ้ะพี่น้อง มาเก็บ
ก็เลยเพิ่นก็เลยได้
ได้เวลา
ออกหลายเนาะ
เติบโต
พอเห็นดอกน้อยๆเพิ่นไว้อยู่ครับเนี่ย
แม่นจ้ะ เฮ้ยเต็มกำเลยจ้า
อีกสองจูมครับผม
เมื่อก้อนๆนั่นเขาเอาไข่เนาะอันนี้เนาะ
แม่นครับ
เหลือสองจุ่มจ้า
ดอกอุ้ยครับผม
อีกจุ่มเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย เพิ่นค่าอันไม้อันทับเพิ่นบ่อ้าย ดอกฟักทอง หรือว่า มันปูใหญ่เนาะ
แม่นครับ
จ้ะ ตะไคร้จ้า
มีแมงกินขนาดเนาะ
ขาอวบดีฮะ
แม่นครับขานั่นบ่ต้องห่วงเลยครับขาเป็นขา แต่ว่าดอกจะมีแมงกินแน่ เอ้าห้อยใจหน่อยนี่บ่
มาได้หน่อยยังมีดอกหน่อยสอนมาอีกปุ๊บเลย
ดอกจุ่มเพิ่นก็มีเนาะ กระดอกน้อยๆก็มีอีกเด้ครับปกไว้อยู่
มีอีกจ้ะปกไว้นี่เด้ไอ้ เอ้ามาเปิดดอกนี่ดอกพวกนี้แต่น้อยๆเพิ่นก็หลายเนาะ
แม่นครับ เก็บเรื่อยๆอยู่ครับฟังโพนทั้งพี่น้อง
เอ้ย บานเลยเนาะฟังทางนี้เนาะ
แม่นครับบานพอดี
ปิ้งป่น
ปิ้งป่น
ตำแจ่วเด้อจ้ะ
บ่ได้ มามื้อหนึงเนาะเพิ่นละบาน
แม่นบ่มื้อนึง
มื้อหนึง
มื้อนึงดิอยู่ในเตียง
เอาได้บ่นะ
โอ้ งามที่ เอาบ่ได้ดอกอ่ะ
เป็นเชื้อแล้วเมื่อกี้เป็นเปื่อย
นี่จ้ะ พี่น้องเอาดอกสิ
ครับผม
นี่ดอกก็ได้
พี่ครับ
เต็มไปเลยเด้อจ้ะตาหนึ่งตาที่สองใส่ ทำกันกับเห็ดถ่านเนาะ
เนี่ยครับ เปลี่ยนไปแล้วหนึ่งตา
อู้ส่วนอุ้ยอ้าย
สี่บ่
ซี่แล้ว
เพื่อนนี้ออกไหม
นี่ โอ้โอ้โอ้ เทื่อที่ถือเพิ่น
บานพอดีเนาะ
ตรงนี้เนาะตรงนี้เนาะ
พอดอกเทิงนี่ออกก่อน
ดอกเทิงค่าเครือที่ไหน
บ่
นี่เดี๋ยวค่าเครือ อุ้ยลูกน้อยๆเพิ่นก็สอนไว้อีกเด้
ดอกหน่อยเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ อุ้ยงามแฮงขา อึ๊บ นี่ นี่ดิ ดอกนี่หลุดแล้ว หลุดน้อยๆ นะ บ่ได้หลุด เดี๋ยวปกไว้อีกจ้ะ
ปกไว้ เอาดอก
เอาดอกนี้จ้ะ
เอ้ย บานพอดีเลย
ใหญ่ไว้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ
ตัวนั้นก็บานพอดีพอดี
บานพอดี บานสวยๆ จ้ะ แข็งๆ จ้ะ
ในเวลาพากลับบ้านคือเก่าแล้วครับผม มื้อนี้ก็หาแบบฟ้าวๆ ครับผม ฟ้าวไปส่งของครับผม ไปเบิ่งไปชมนำกันครับผม ว่ามื้อนี้ได้หลายปานใดครับผม โอ้ อยู่รถพุ้นละครับผม ไปฮอดรถก่อนครับ สรุปผลงานเลยครับผม ไปครับผม ครับผมไปเบิ่งผลงานแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กครับผม เดินทางมาฮอดรถ รถจอดอยู่พู้นครับผม ยุงหลายบ่แม่กิ๊ก โอ้ย มื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็มาแบบฟ้าวๆ ก็ถือว่าโชคหมานอยู่เนาะแม่กิ๊ก
โชคหมานอยู่จ้ะ
นี่ครับผม มื้อนี้เหลืองอร่าม
<laughs> สีเหลืองทองอีกแล้วเนาะ
แม่นครับผม
ข้างล่างเป็นเห็ดผึ้งเขาเนาะ
ครับ
ผึ้งเขา ผึ้งสาด แดงกอ แดงกอเนี่ยพอเป็นหมู่ เป็นหมู่อยู่เด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหันดอกบานหน่อย ส่วนหลายมีแต่ดอกบานเนาะ
แม่นครับ ละโงกก็เก็บมาเรื่อยๆ อย่างละดอกสองดอกไปครับผม
ละโงกมีแหน่เล็กน้อยจ้ะ พอทั้งตูมทั้งไข่
ผึ้งแดง
แล้วก็ผึ้งนกยูงจ้ะ ผึ้งแดงขาลายก็น้อยเดียวค่ะ บ่หลายเด้อจ้ะ ส่วนกะต่านี่เป็นเห็ดถ่านเด้อจ้ะ ข้างล่าง กะต่านี่เห็ดตะไคร้ก็มีเนาะ กะต่านี่เห็ดถ่านหมู่หนึ่งเนาะ
แม่นครับผม
หมู่หนึ่งเกือบเต็มตาพี่น้อง แล้วก็มาเก็บเอาเห็ดตะไคร้มาหั่นนะจ้ะ เป็นสุดท้ายจ้ะ
เอาสรุปว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้
สรุปว่า
มาแบบฟ้าวๆ ออกจากบ้านสายๆ
ๆ มาแบบด่วน
ครับผม
ก็ถือว่าหมานสุดยอดอยู่จ้ะ
ครับผม
ได้สองตาคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากไว้นำอีกคลิปหนึ่งในเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเด้อจ้า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าละจ้า ขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ที่คอมเมนต์ดีๆ เข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ขอบคุณครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า นี่แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณอีกครั้งครับผม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม กลับบ้านครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม